สวัสดีครับผมน้าแด่มครับวันนี้ผมแนะนำการพ่นโคมนะครับใน Toyota Vigo ครับอีกหนึ่งข้างเดี๋ยวเรามาดูกันครับข้างนี้นะครับทำการพ่นโคมนะครับด้วยน้ำยาที่เรานำเข้ามานะครับ ขั้นตอนก่อนทำการพ่นโคมนะครับให้เราทำการเคลียร์โคมนะครับ ให้สะอาดนะครับเราทำการ พ่นนะครับหลังจาก เคลียร์โคมแล้วนะครับให้เราทำการผึ่งโคมไว้ก่อนนะครับ หลังจากผึ่งโคมแล้วเราทำการพ่นนะครับด้วยน้ำยา นะครับการพ่นแบบนี้จะอยู่ได้นานนะครับ กว่าการขัดทั่วไป ลูกค้าท่านใดที่ใช้มานานแล้วนะครับรถทำให้โคมมันเหลืองโคมเหลืองนี่เกิดจากอะไรบางคนถามผมนะครับ โคมเหลืองนี่เกิดจาก รังสี ยู วี นะครับที่เราจอดตากแดดนะครับและความร้อนจากหลอดฮาโลเจนที่อยู่ในโคมเราเองนะครับ จากการใช้งานโดยการเปิดหลอดไฟนะครับ คันนี้เลย แก้ไขด้วยการพ่นโคมนะครับ และทำการใส่ ไฟโปรเจคเตอร์เข้าไปนะครับเป็นซูเปอร์เลนเราดูนะฮะ ซูเปอร์เลนตัวนี้ครับ เพื่อทำให้โคมไม่ร้อนนะครับ แล้วก็อายุการใช้งานของโคมก็จะนานขึ้นนะครับ สังเกตดูนะฮะตำแหน่งที่พ่นแล้วบริเวณที่พ่นแล้วกับบริเวณที่ไม่ได้พ่น มีความแตกต่างนะครับกันอย่างชัดเจนเลยนะครับ บางคนถามผมว่าเอ๊ะมันเป็นจริงไหมนะครับ มันจริงนะครับผมไม่ได้มีอะไรที่มันนอกเหนือจากนี้เลย ไม่ได้มีอะไรพิเศษไปกว่านี้นะครับมีแค่น้ำยากับเครื่องพ่นนะฮะมีกาพ่นแค่นั้นเองนะครับ ทำได้จริงครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะซื้อนะครับไปพ่นเองก็ดีนะครับหรือเป็นเต็นท์ก็ดีนะครับ ลองสอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ที่น้าแด่มครับศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้าครับหรือทาง ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง หนึ่ง สอง ห้า เก้า เช่นกันครับขอบคุณครับ